ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคชัย Channel นะครับ มื้อนี้ก็มาตามแนวทาง วัดศรีทรงธรรม นะครับ ปู่สายทหารนะครับพี่น้อง
แล้วแล้วอันนี้จังอันนี้นอนจังสิไปเรียนนำ
หลังจากเพิ่นให้ศูนย์สอง
มันโดดแล้ว
ก็เลยมาปลง
โอ้ยบ่เป็น
แล้วก็ขอต่อนะครับ
โดดไปแล้วพ่อเสียนใส่ก็บ่เป็นเข้าไปแล้วบ่รู้จักคำสิไป
มารับชมรับฟังนำกันนะครับ
นั่นล่ะ
ศาลปู่สายทหาร
ไปหาหม่องลำโพงเจ้าก็บ่มี
แม่นมากนะครับ
ว่างวดนี้บ่ได้หลาย อ่าเลยงวดนี้ได้สิ มาให้แล้วก็ให้ได้หลายๆงวดหน้าคันเก่งนี่ ให้สร้างให้มามื้อนี้หนุ่มโชคชัยกับอาจารย์มา เอาเหล้ามาให้เอาไก่มาให้หมากไม้หมากไหลมาให้มากินเด้อแล้วก็มา ลูกหลานขอโชคให้ได้สามตัวตรงๆคันงวดหน้าได้สิ ให้ อ่าเหล้าไห ให้ อ่าสร้างมามันแตกเบิดล่ะนั่งล่ำนั่งเอ้ยก็สิให้
คันสามตัวติ
สามตัวแตกเด้อ เอาดื่ม
โซไฟยกแม่
กินให้เพิ่นแหน่
เปิดเด้อของเจ้าเด้อ
กินให้ปู่จักหน่อยนี่จักกินนึงก็ได้
เอาน้ำไปพุ่นสิ ตรวจแม่ทูบเจ้ามัน
โชคชัยกินให้ปู่จักหน่อยแหน่
กินบ่ได้
บ่กินก็บ่เป็นหยังดอก
เพิ่นกินแล้วล่ะ
บอกเพิ่นขอเพิ่นอีก
เอาขอเพิ่นต่อบัดนี้โชคชัย
เอาเรื่องเอาน้ำมา
เปิดขวดก่อนโชคชัย
เปิดสุขวด
เออ
ขอเลยเด้อซั่น
ปิ้นกามันเข้าบังๆเด้อเฒ่า
เด้อปู มา เฮ็ดตามสัญญาเลยครับ ปึ๊บเราให้ไก่โต
ผลหมากรากไม้ขนมข้าวต้ม
นี่แหละครับเรา ข้าวต้มของของขาวของขาวของข้าว
เอา
นี่ครับปู
ของหวานของข้าว
ของหวานของข้าวเด้อ ตามสัญญาเราให้ไก่โต
อวยอวยกระดาษ
ใส่จอก
ไว้
เข้า
ให้
กระดาษ
ข้างใน
เพิ่นแหน่
เขานะ
อวยเข้าข้างใน
เขาทั้งในพุ่นไหมอันนั้นได้พอแล้ว
เออ
เออ อันนั้นออกมาดิมัน
ปิดนะครับ ติดนะครับ
มันติดโชคชัยอันนั้นพุ่นพุ่นอันพุ่น
พลิกพลิกไปด้านบ่มีกล้องไหม
พุ่นไหมเออ
เดี๋ยวครับ
โสมเป็นหยังบ่โสม
รวมก็อวยเข้าคือกัน
เออ
เอาโศกไส้มาเลี้ยงปู่แล้วเด้อ
เอาเว้าวันเจ้า ขอ
เอาเว้าบัดนี้โชค
พี่น้องมื้อนี้
เอาบานนี้กสิขอปูต่อเด้อครับ
ชัย
ขอต่องวดหลังจาก
ขอโชคนำปู่ต่อ
ปูให้ ศูนย์หนึ่งสองกระถือศูนย์สองนะครับ บานนี้มือนี้มาโป่งแล้ว ก็เลยขอต่อให้ถึงสามตัวเด้อปู
ขอไทยบ่โศกไส้
ขอไทยรัฐบาลไทยนะครับ สามตัวตรงๆเด้อครับ ตั้งทินตั้งแดน มาแต่ไก่อยู่ครับที่บุญรัก
ค่าน้ำมันรถมา
ค่าน้ำมันรถกะ
ได้ยินชื่อเสียงปู่ว่าปู่แม่น
มาของวดแรกก็ได้โลดตัวละเนาะโชคชัยขอ
ครับ เพิ่นก็ใจดีใจดีเด้
อืม
เพราะว่าก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นใจดีหลายอีหลี
มื้อนี้เพิ่นมาจังไดบ่โชคชัย
มื้อนี้เพิ่นจั่งบ่ทันว่าจั่งใด
เพิ่นเพิ่นกินอยู่
ครับ
ครับ
มีสองอันบ่ได้ถูก ของปูอันนึง
มีแตะปูบ่โชคชัย
มีแต่ปู
ครับ
เอาว่างดีๆมันสิผู
เสียบใกล้ๆกับพี่
ผลไม้มื้อนั้นก็ได้เสียบใส่ผลไม้
เสียบใส่ผลไม้นี่ อ่า
จังเห็นง่ายนี่นะมันน่ะ
ถูกบ่
ในมัน
เอาถ่ายบ่ได้
แม่น หมากกันนั่นมื้อนั้น
ใส่ไก่บ่
เออ
บ่เสียบมากไหมเออ
พี่น้องรอรอแป๊บหนึงนะครับ
ขอสามตัวเด้อปู
สามตัวตรงเด้อ
สามตัวตรง
งวดใดโชคชัยขอปู
เกิดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยนะครับ
วัดใด
วัดศรีทรงธรรม กะ ก็สิว่าได้หลัง
เอารอรอถูก
บ่หันบ่ได้ซื้อ
อืม
อย่าว่าถือเด้อสิได้ไปแก้ว่า
ว่าอีนี้
อีหลี
ว่าจะบ่คิดยากบ่เคยบ่เคยบ่เคยอัน
บัดนี้รู้แล้ว
บัดนี้รู้จักแล้วก็จะให้ถืออยู่
ขอสามตัวบัดนี้
ขอสามตัวเลยครับ
ขอสามตัวเลย
ครับสามตัวเลย
ก็เลขถูกกันเด้อค่ะ
เอารอสักครู่นะคะ
ปูไปเอาน้ำมาค่ะ
ไปทางไหนเนาะทีนี้
มันกล่อง
อันกู้สาได้เจ้ากินลูกมา
เดี๋ยว
เบิกทรัพย์เห็นอยู่บ่มาฟังนี่คันบ่เห็น
จังว่า
มันสะท้อนเด้ นี่มาตรงนี้ได้อยู่นี่
อยู่กลุ่ม
มันห่างอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อืมปูมาแล้ว
ปูมาแล้วบ่
ปูแล้วก็มากินเนาะ
ปูมารับแล้ว ปูมารับแล้ว
ปู่ทหารนี่คือแม่นเลยนะปู่เนาะ
แม่นเลย
อืม
ประวัติเป็นไปเป็นมา
ขออนุญาตถามปู่แล้วทีนี้
เผาวัดเพิ่นกะ
ครับ
เผาวัดอยู่นี่ละเพิ่นเป็นภูมิที่สถานเผาวัดอยู่นี่ละ
แม่นแม่นผู้นี้บ่ที่ไปนั่งอันนาเอื้อปูแต่
แม่นผู้นี่ละ
โอ้เพิ่นไปนั่งเพิ่นว่าจังไดค่ะ
เพิ่นกะ ให้โชคนี่ละให้โชคให้ชัยนี่ละ
อืม
เออแต่ว่าผู้ใดมากกะส่วนมากก็สิประสบความสำเร็จเบิดทุกคนล่ะ ผู้บ่เคยมากกะก็ได้ ผู้เคยมากก็ได้อยู่
มาใหม่ๆยังได้ดีเนาะ
มาใหม่ๆแห่งได้ดี เอ้าแต่อย่าสูบแม่
อุ้ยลืมซะล่ะ
จังไดคือได้มาตั้งศาลอยู่นี่ครับอาจารย์
เอ่อแต่กี้เพิ่นกะ มันมีกกอาล่างอยู่นี่
ครับ
เพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะบัดนี้อัน
กู
<laughs> นี่กกกะล่างกูนี่แหละเพิ่นก็นอนอยู่นี่เพิ่นบ่มีเฮือนอยู่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยมาขอพอขอได้แล้วเพิ่นก็เลยสิสร้างเฮือนให้ ก็เลยได้พอดีอันนี้เสียบเสียบต้น
อ๋อก็ได้ตั้งศาลเป็นเฮียนของเพิ่นเนาะ
เสียบใส่ต้น แม่ก็เลยตั้งศาลไว้นี่ซะเด้
เขามาขอได้หลายคนบ่ค่ะปู่
เสียบใส่เออก็ขอได้หลายอยู่
เสียบพ่นแล้วก็เสียบใส่ผลไม้
ครับ
อ่า
เออนั่น
ที่ว่า ปู่ทหาร ไปเขียนใส่มือเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
แม่นแม่นแม่น อ่า
เขียนเขียนใส่ฝ่ามือ
เขียนใส่ฝ่ามือน่ะเออว่างวดนี้เพิ่นก็ให้โชคอ่า
อาจารย์เลย
ก็ให้โชค
ครับ
อ่าก็ให้โชคเนาะหนุ่มโชคชัยมาจุดได้เท่าใด ศูนย์หนึ่งสอง อ่าเพิ่นก็มาตัดเปลี่ยน ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
แต่เลขขันน้ำมนต์ปู่เนี่ยเข้าสามตัวเลยนะครับ
โอ้เข้าสามตัวเนาะ
ถ้า <laughs> โอ้โหเสียดาย ถ้าเกิดเราเราเราไม่เปลี่ยนนะโอ้โหเต็มเลยนะครับนี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
อ่า
ใช่ครับ
ให้มาจุ่มกันอยู่เลยสามตัว
เออ
เออ
เอา
รอบนี้ทำขันน้ำมนต์หรือยังครับอาจารย์
ยังยังยังอ่าประมาณอาทิตย์หน้า
ยังเนาะ
แต่คิดว่าก็มีบางท่านอาจจะเอาอยู่นะ
โอ้รอแก้บนปู่
เนาะ
รอรอ
เพราะว่า
เพราะเรามา
ทหาร
รอรอแก้บนก่อน
ถ่ายตอนนั้นคนก็ดูเยอะแล้วเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราเราบอกว่าให้วินในห้าตัวนั้นเนาะ
อ่าวิ่นให้หาตัว
อืม
อ่ามื้อนี้ก็ มาพระอาจารย์ก็ได้โชคนำปู่ทหารนี่ล่ะ
โอ้ เหรอครับ
เออเห็นเพิ่นบอกว่าให้ก็เลยได้ให้ก็เลย อ่าถือบ่ถือหลายดอกพอได้ ได้กินได้ทานพอได้แก้บนเพิ่น
โอ
เอ้อเห็นนิดหน่อยได้ลอตเตอรี่สองใบ
โอ
ครับ
้
ลอตเตอรี่สองใบแล้วก็ อ่าได้แต่ดินแน่นิดหน่อยก็เลยมา
ถ้าถ้าเป็นของปู่ทหารนี่คือพระอาจารย์นี่มีความมั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
มีมีความมั่นใจพุ่นล่ะหาเพิ่นให้
เพราะว่าเคยได้กับท่านใช่ไหม
แม่นเคยได้กับท่าน
อืม
อันนั้นผู้ใดอยาก ได้ต้องมาเองเด้
ฮะ
ต้องมาขอเอง
ขออะไร
สิขอผ่านหมู่บ่ได้
ขออะไรได้บ้างครับ
เออขอเรื่องหน้าที่การงานขายที่ขายทาง เรื่องโชคลาภหมู่หมู่นี่ล่ะ
ครับ
เออแต่ว่าต้องมาเอง
ต้องมาเอง
เออบ่บ่ต้องโทรมาถามต้องมาเอง เออศาลนี่ตั้งอยู่ วัดศรีองธรรมบ้านหนองกาตำบลดอนไฮโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เอ่อต้องมาเองอยู่ข้างวัดอ่าเป็น ศาลเหลือง
ศาลเหลือง
เออศาลเหลือง
ข้างคูสระเลยนะปู่เนาะ
ข้างคู่สาผู้ใดอยากมาขอมันเป็นหน้าที่การงานขายที่ค่าทางเออ
สามตัว
ส่วนมากสิสิได้
ถือมัน มันถือว่ามันออกตัว
เออ
เอาสามตัวสิจ้ะ
มาแล้วมาแล้วเก้ามาแล้ว
นี่เนาะ หนึ่งร้อยนี่
มื้อนี้ก็
เก้ามาแล้วพี่น้อง
เลยมา
เอาสามตัวบ่พอเด้
เก้าสี่มาแล้ว
มันแม่นบ่
มื้อนี้ก็เลยมาขอเพิ่นอีก
บ่แม่น โอ้อันนั้นมันเก้าหกสอง
เออคันได้บัดนี้คันได้ เดี๋ยวนี้สร้างมาเพิ่นมันแตกมันหักแล้ว
ได้ เหมือนรุ่นกำลังไป
ค่ะ
เก่าแล้วบ่ครับเก่าแล้ว
เออมันเก่าแล้วผู้ใดอยากถวายสร้างถวายมานั่งหลอกนั่งร่ำกะมาถวายเพิ่น
แม่นบ่แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมักก็คือเหล้าไหไก่โตกับดาบ
เจ็ดหนึ่ง
โอ
ครับ
เออ
้
ดาบไม้มีบ่อยู่หั่นดาบไม้
อื
แนวปู
ม
แนวปูมัก
อืม
อาวุธประจำกายเพื่อนบอก
แมน
อาวุธประจำกายดาบ
มื้อนี้มามาเลี้ยงมาเลี้ยงเพิ่นมาป่งเพิ่นคันบ้านเฮาเอิ้นว่าป่ง
ครับ
ครับ
เออมาขอแล้วก็เฮาก็เฮ็ดทำตามเพิ่นก็ซั่นบ่สินำไปเอา
โอ้
เออ
เก่ากับซีมาแล้ว
วันนี้พระอาจารย์ก็เลย
มาแล้วมา
ให้พี่โชคชัยจุดต่องวดเลยใช่ไหมฮะ
จุดต่องวดเลยอ่า
เพราะว่าพี่โชคชัยแกมาจุดทีไรมันเข้าตลอดนะ
ซีบ่มีเลข
นี่ของปูจุดครับอัน
ของปูนั่นได้เก้าซีมาแล้ว
เอา
ปูนั่น
จุดสองอันบ่
อันนี้ว่ามีตัว
ของโชคชัยบ่มีตัวเลข
เอ้า
โอ้เพิ่นให้เอาน้ำปู
จุด
เอาน้ำปูย่านมันหลายตัว
จุดจุดสองดอกเหรอครับ
ครับจุดสองดอก
เอ้าของปู่ด้วยของพี่โชคชัยด้วย
เก้าสี่มาแล้วของโชคชัยมิดซีรีบ่มีเลข
โอ้เพิ่นบ่ให้หลายตัว
เพิ่นบ่ให้หลายอันให้อันเดียวเลย
ลูกหลานเพิ่นเหมือนหลาย
เจ้าก็บอกเลขมาแล้ว
ก็ไม่ได้ทำเลข
เก้าสี่ออกมาแล้ว
เออดวงช่วยจับก็ถึง
โชคไส้
แม่ปูเพิ่นย่านแล้วมันหลายตัวไหมอาจารย์
โชคไส้บ่บ่เอาเลขมานำ
สงสัยอันอ้ายเพิ่นลืมเอาเลขมานำบ่มีเลขแม่ของ
เออแปลก
ของแอดโชคชัยบ่มี
แต่ว่าจะ
แต่ว่าของปูมี
อาจจะมีตัวหนึ่ง
เก้าสี่
อยู่ในเลข
อาจสิมีสองตัว อันนั้น
อาจสิมีตัวหนึ่ง
สามตัวบน
อาจสิมีสองตัวล่าง
สองตัวล่างอยู่ของโชคชัยเด้อ
อาจจะมี
เอารุ่นรุ่นรุ่น
แล้วดินี่
ด้วยกัน
เบิดไปในเบิดแล้วบ่
บ่ทันเหมือน
บ่ท่านเหมือแต่ว่ามันก็ต้องเห็นแล้ว
มันเครื่องแล้วแหม
เครื่อง
เครื่องแล้วแม่มันก็สิบ่มีเลข
ทูบแล้ว
ท่านเครื่องบ่มีก็บ่มีท่านแหละ
ปูเพิ่นย่านหลายตัว
ให้เท่านั้น
เพิ่นให้
เก้าสี่
เก้าสี่เด้อพี่น้อง
สามตัวก็เห็นแล้ว
รอดตัวที่สาม
เก้าสี่สี่
หัวคือสี่เนาะ
เก้าสี่สี่
สี่กับหนึ่งก็สองตัว
เนาะ
เอาใน
แต่ว่าหัวแหลมๆคือกัน
แค่นี้บ่มี
โอ้หนึ่ง
หนึ่งหลุดออกแล้วมั้งอาจารย์
เก้าสี่หนึ่งมาแล้ว
เก้านี่จ้ามันน่าจะ
เก้าสี่หนึ่งแน่นอน
นี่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 เอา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 
ชุดชุดอยู่บ่ครับ
เอานี่
จุดรอด
จุดรอด
ไม่ได้จุดอะจุดรอด
เพราะว่าเบ้าห้าเบ้าบ่ถือที่ขอเพิ่นไหมขอเพิ่นดี
อ่า
ขอคือเก่า
เพราะเพิ่นมาใจเพิ่นใจดีอยู่ดิ
ๆเออ
ฟังเพิ่นเว้า
เพิ่นว่าว่าว่าไหน
เก้าสี่หนึ่ง
บ่เพิ่นว่าเพิ่นใจดีอยู่
แต่บางหันเพิ่นก็ยังให้เนาะเอาตั้งอธิษฐานใจคิดขอดีๆเด้อสุขใจ
ขอใส่ซื้อสร้างซื้อมามาให้ดอกบานเนี่ยว่างสิ
กันสร้างนี่ต้องระบุเด้อสร้าง
ปอปอสิเหี่ยวใส่พุ่นน่ะสามตัวพุ่นน่ะมันเหี่ยวใส่รถ
สร้างเจ้าระบุดีๆเด้อ
ใส่เนี่ย
เจ้าเสียว
เอาสร้างอีหลี
อ่า
ยางมันหอนบ่
ปูเพิ่นเอาสร้างอีดีนี่ยุงเด้
สร้างมามาให้บาน
สร้างอีหลีบ่
เจ้าสิได้สร้างอีดี
หนึ่งพี่น้อง
ผูกไว้
ถูกถูกของอันพระอาจารย์
เมื่อนั้นเห็นจอดอยู่ข้างทางอยู่
แต่ว่า
สร้าง
ถูกโศกไส้นี่
เจ้าสิได้เลี้ยงสร้างนี่
เพิ่นก็เลยได้จุดใหม่
เอา
นี่ทูบโชคไส้นี่บ่มีตัวเลข
เก้าสี่หนึ่งบ่
เก้าสี่หนึ่ง
ตั้งไปนั่นเอาตั้งไปใกล้แล้วโชคชัย
ตั้งไว้ไกลเด้ออันนี้เด้อปู
ไปใกล้บัดนี้ปูบ่อยากมาส้ม
อืม
แม่นปูเพิ่นบ่
ไกล
เพิ่นว่า
ขอสามตัวนะครับ
เพิ่นบ่สันผลไม้เจ้าก็ได้โชคไส้
โอ้ย
สี่หนึ่งพี่น้อง
ผลไม้เพิ่นได้แล้วเหลือไก่
น้ำปะนะจังได๋สิมาเอากับ
มันบ่เข้ากันติ
เจ้าต้องเอานี่ หัวหมู
อืม
เออ
รอบหน้าป่ะ
รอบหน้า
หัวหมูมาคันนี้
งามอยู่เด้
หมากคู่บุรีพร้อมเรื่องว่าน่ะ
เลขของอาจารย์
เอา
เอารอบรอบหน้าหัวหมูอ่ะพี่
ปูเพิ่นบ่มักหัวหมู
เอ้า
มักแต่ไก่กับเรา
มันหายากว่ะ
มันหายาก
เพิ่นมักเราหายใกล้ตัวนี่ล่ะ
มันหายากนะ
แต่ไก่ก็ยังคิดยากอยู่ติ
ปูมัก
นี่นะ
เราให้ใกล้ตัวเด้อ
กันว่าหัวหมูนี่อย่าออกเด้ออีกนี่
นั่นแหละมันจะออกนะ
โชคไส้เจ้ารุ่นไม่ออกแม่นบ่
เอาเพิ่นมักแต่ไก่กับเรา
จังว่าบ่ได้นั่นล่ะ
ครับ
จุดที่แรก
เออสิเอาหัวหมูในบัดนี้
เขียนเขียนแม่นเขียนสายเก้าสี่หนึ่ง
เออเอาเป็ดบัดนี้
เป็ดไหม
เป็ดจะหาตัววะ
นี่ปล่อยลงสายวะ
กินหลาย
โอ้สร้างมากับดาบมา
เอาหกมาแล้วบาดนี้โชคไส้จุด
มาหกบ่หกหรือเก้า
ไปใส่เฮาต้อง
เอารุ่นรุ่น
หลายนาทีแล้ว
ย่านเขาแห้งเขาติ
แม่นย่านเขาแห้งเขาดี
เอาเป็นนวลบ่กล้าบ้านเนาะมึงเอาเป็นนวลว่าบ่บ่สารนี่บ่ว่า
แม่นวลแม่นวลบนนี่ต้อง
เบิ่งแม่พากันวนรถข่อยอยู่หั่นนี่
บอนอยู่หั่นบ่
ไปหยังคือว่าเอาเมื่อคืนนี่นะ
ศูนย์
สับฮ้อน
หาหมองเหี่ยว
เจ็ดแปด
ฮ้อน
โชคไส้เจ้าจังถ้าไปเว้าสู่หมู่ฟังคือเก่าเด้อ
แม่นมันจังหมาน
แม่นแม่น
หมู่ข่อย
เลขบ่หนีกัน
หนึ่งหนึ่งมาเนี่ย
ครับอันนี้เป็นเลขของ
หนึ่งหนึ่งมาแห้งตัว
ขอภูมิผีทหารใช่ไหมปู่
แม่น
ผีทหารจุดอันแรกเพิ่นว่าซุมนี้คือปึกแค่มันออกเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะบ่มีตัวเลข
ขอเป็นออกเลยใช่ไหมครับ ทหาร
แม่น
ตามสถิติ
วันนี้ไม่ใช่เท่าใด
วันนี้วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบพอดี
ยี่สิบ
หกเก้า
เอ้าโมเก่าตี
ขอต่อ
เอาเด้อ
ยี่สิบ
ไปแยกเอา
ค่ะ จับคู่เอาบ่
มักทางปังทางใดเดี๋ยวเขียนก่อน
ตามสถิติถ้าเลี้ยงแล้วขอตองสี่นี่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ถ้าเลี้ยงแล้วขอต่อนี่ ถ้าให้เพิ่นเป๊ะเป๊ะคันให้เพิ่นตรงตามกำหนดนี่สิได้
ค่ะ
สิได้ตามเพิ่นเลย
โอ้
อ่าสิได้ตามเพิ่นเลยแต่ว่าเพิ่นก็สิให้อย่างเก่งสุดก็ให้ห้างวดคันได้งวดนี้แก้งวดนี้ได้งวดนี้แก้งวดนี้ก็คือให้ห้างวด
แก้ไปเรื่อยๆ
แก้ไปเรื่อยๆ
แก้ไปน้ำ
แม่นแต่ว่าคันได้ปึ๊บแล้วก็แล้วก็บ่มาแก้ก็สิบ่ได้
อืม
แล้วเจ้าก็สิซวยไปทั้งปี
โอ้
โอ้อันนี้แก้เร็วเพิ่นให้เร็วอยู่ดอกเนาะ
แม่นนั่นผู้ใดมาขอเพิ่นบ่ว่าสิเป็นเรื่องของโชคลาภก็ดี เรื่องของหน้าที่การงานก็ดีก็ส่วนมากสิได้สมปรารถนา แต่ว่าต้องมาเอง เจ้าตัวต้องมาเองฝากบ่ได้เด้
ต้องมาแก้เอง
ต้องมาแก้เอง ผู้อยู่ไกลก็ก็ก็ต้องก็ต้องโทรมาโทรมาหมายถึงผู้ผู้อยู่ไกลนี่หมายถึงว่าอยู่ต่างประเทศเด้
ค่ะ
อ่าคันอยู่ในประเทศนี่ต้องมาเอง
คือบ่สามารถสิมาได้
แม่นคือบ่สามารถสิมาได้จะต้องมาเองเรื่องค่าที่ขายทางสิมันก็ส่วนมากก็ได้หลายอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะเลขบ่หลายโตดอกมาขอเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ให้หลักหนึ่งสิมาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าอ่าเท่านั้นเก้าห้าเก้าสี่มีเท่านั้นตัว
ค่ะบ่หลายตัว
อืมสี่ห้าตัว
มีมีตัวไหนบ้างนะครับอาจารย์ครับ
อ่าของพระอาจารย์จุด ของพระอาจารย์จุดนี่ได้เก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
ครับ
ของหนุ่มโชคชัยจุดนี่ได้ศูนย์หนึ่งห้า
อืม
เออ
ขอผีทหาร
ขอพี่ทหาร